อ่า การคำนวณครับผม ครับเมื่อนี้คำนวณก็มีอยู่สองสำนักคือสองที่ ซึ่งพระอาจารย์ อ่าซึ่งปู่นครพนม เพิ่นก็ได้ส่ง อ่าให้ยัดมาได้ออกนะครับผมก็มีเลข งวดประจำวันที่สิบ เอ็ดอ่าประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพัน หกสิบสี่นะครับก็มีเลขนั่งเอาอ่าเลขนั่งเลขเพิ่นซึ่งปู่เพิ่นนั่งเอานะครับผม ซึ่งเลขนั่งเอานั่นก็มี สองเจ็ดเก้านะครับท่านผู้ชม สองเจ็ดเก้าแล้วก็ สี่เจ็ดเก้าครับผมนี่คือเลข เลขสามตัวสองหางนะครับผมเลขเพิ่นนั่งเฮ็ดเอานะฮะเลขปู่นครพนมเฮานั่งเฮ็ดเอาส่วนล่างเพิ่นก็ได้มาตัวเดียวนะครับผม อ่าสี่หก นะครับผม สี่หกคือล่าง นะครับผมชม ส่วน เลขคำนวณของปู่นครพนมหัน กามี นี่ครับท่านผู้ชมแล้วอาจจะซูมเข้ามาใกล้ๆหน่อยนึงนะครับ เลขคำนวณของปู่นครพนมเฮากะ คำนวณได้อ่า หลังจากเพิ่นนั่งเอานะครับผมก็ได้สองเจ็ดแปด สี่เจ็ดแปดครับขึ้นแค่แค่แต้มลงแต้มเท่านั้นนะครับผมกับเลขเพิ่นนั่งเอานะ แล้วก็มีสี่สองเก้า สองสี่เจ็ดนะครับผมนี่ก็มีเลขสี่สี่หาง เลขเพิ่นคำนวณมานะครับผมปู่นครพนมเนี่ยเพิ่นบ่เคยพลาดจักเที่ยนะฮะ บ่ห่างเที่ยอาจจะเป็นเขาบนล่างนะครับท่านผู้ชม ก็มีเลขคำนวณก็ได้สาม อ่าสามตัวสี่หางนี่ครับท่านผู้ชม ก็มี สองเจ็ดแปดสี่เจ็ดแปด สี่สองเก้า สองสี่เจ็ด นะครับท่านผู้ชมส่วนเลขล่าง ส่วนเลขล่าง เลขล่างเลขคำนวณ อ่าก็มีหนึ่งหก สองหกหกแปดครับพี่เลขอยู่สามหางนะครับท่านผู้ชม นี่ครับผม พี่เลขอยู่สามหาง คือล่าง ทั้งปูคนกา อ่าบนบอกล่างไว้ดีกว่านะครับท่านผู้ชมก็คือมี อ่าหนึ่งหก สองหกหกแปดครับท่านผู้ชมกันนี่ก็มีเลข อ่าที่นี่นะครับผมเดี๋ยวอาจจะทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะว่า งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ของปู่นครพนมนะครับผู้ชม ปู่นครพนม ที่หนึ่งพฤศจิกายนของปู่นครพนม นะครับผม เลข นั่งเอาคือเลขนั่ง นั่งสวดมนต์นะครับผม ก็ได้บน สองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดเก้าคือมีสองหางนะครับผมสองหางคือเลขสามตัวสองหาง ส่วนนี้คือเลขนั่งเอานะครับท่านผู้ชม ล่างเพิ่นได้มาตัวเดียวคือสี่หก นะครับนี่ ได้มาตัวเดียวคือสี่หกโคโลนะครับผม สี่หก ส่วนเลข ส่วนเลขสองอ่าสามตัวบนเพิ่นก็นั่งได้อ่าสองหางนะครับผม ทีนี้ เลขคำนวณของเพิ่นกะหลังจากนั่งเอาแล้วเพิ่นก็มาคำนวณ คำนวณว่า สิเข้าคือกันบ่ ได้มาตัวใดนั่นก็คือได้มา สองเจ็ดแปด สี่เจ็ดแปด ท่านผู้ชมเห็นไหมครับผม อ่า สี่สองเก้า สองสี่เจ็ดท่านผู้ชมก็มีอยู่สี่หางเลขคำนวณ สี่หางก็คือเลขสามตัวสี่หาง นี่ครับท่านผู้ชม ส่วนเลขล่าง อ่าล่าง บางทีมันก็ว่าล่างคือล่างบนคือบนแต่ที่จริงคันอ่าท่านผู้ชมก็ถ้าจะบนบวกล่างก็บ่เป็นหยังนะครับท่านผู้ชม ก็พิจารณาวิเคราะห์เอาก็คือล่าง ก็มีหนึ่งหก สองหกหกแปดดีครับผม มันจะมีหนึ่งหก สองหก หกแปดนี่ครับท่านผู้ชมก็มีอยู่ อ่านี่ฮะ หนึ่งหกสองหก หกแปด นะครับท่านผู้ชม ครับที่นี่แอดก็จะได้ ร่วมในคลิปเดียวกันจึงจะมีอาจารย์ณัฐเดชนะครับผม อ่าธนเดชนะอาจารย์ธนเดชนะผมชมชม นี่ก็จะมีก็จะเอามาในคลิปเดียวกัน เพราะว่า ก็จะบ่ได้เสียเวลากันนะครับเอาเบิ่งในคลิปเดียวกันได้นะครับท่านผู้ชม ครับส่วนเรียกอาจารย์ธนเดชนี่ก็ วันที่หนึ่ง พฤศจิกายนสองพันหกสิบสี่ ก็ซึ่ง อ่าเพิ่นไขมาให้บนล่างไปเลยนะครับ ผมบนล่าง
บนบอกล่าง
บนล่างคือบนบวกล่างนั่นแหละครับ ผม บนบวกล่างครับผมเนี่ย กับมี หกสี่เจ็ดสี่ แปดสามครับผม แปดสามแล้วก็เก้าสี่ศูนย์สี่ หกสาม เจ็ดสามแปดสาม อ๋อแปดสามทำไมซ้ำกันนี่ แปดสามมันซ้ำกันนะครับเนาะ นี่ครับท่านผู้ชมกับว่าไปยังคือออกออกตัวหนึ่งนะฮะออกตัวหนึ่ง นะครับผม อ่าแล้วก็เก้าสาม เก้าสามศูนย์สามเจ็ดสี่แปดสี่ ครับส่วนตัวเน้นตัวนี้เพื่อนให้เน้นนะฮะเพื่อนให้เน้นตัวนี้ เน้นตัวสี่ศูนย์สี่ อ่าศูนย์สี่แล้วก็เจ็ดสี่ แปดสี่นะครับผมที่แอดวงกลมไว้นี่ครับผมเพื่อนให้ไปเน้นนะฮะ ครับทบทวนอีกครั้งหนึ่ง อาจารย์ธนเดชงวดวันที่หนึ่ง อ่าพฤศจิกายนสองพันหกสิบสี่ เลขเป็นจับคู่ให้บนล่างอ่าบนล่าง คือมี อ่ามีอยู่หนึ่งสองสามสี่มีอยู่เก้า อ่า นะครับผมนี่ก็คือมา หกสี่ เจ็ดสี่แปดสามนะครับผมแล้วก็เก้าสี่ศูนย์สี่ หกสาม อ่า เจ็ดสามเก้าสาม ศูนย์สามเจ็ดสี่แปดสี่คือตัวเน้นเพิ่นก็ให้เน้นมีมีเน้นอยู่
ตามหาง
อ่าสามหางนะครับผม เน้นนะครับผม
อ่าเขียนออกต่างหากก็ได้ ต้องมาเขียนล่าง
เน้น ศูนย์สี่
อืม
อ่าเจ็ด สี่
อืม
นะครับผมแล้วก็แปดสี่ครับตัวเน้นเพิ่นนะครับผมนี่ นี่เน้น ให้เน้นตัวนี้ครับผม ศูนย์สี่ อ่าเจ็ดสี่แปดสี่นี่ครับผม ส่วนเลขวิ่งอ่าเลขวิ่ง โอ้ที่มีกันพร้อมนะครับกันสิบแปดกันขึ้นหนึ่งแปดเลขกันตัวกันนะครับผม อ่าเลขกันขึ้นหนึ่งแปดนี่ครับผม
เด็กหนึ่ง
หนึ่งแปดส่วนเลขวิ่ง นะครับผู้ชม มาวิ่ง งวดประจำวันที่หนึ่ง
หนึ่งสาม
พฤศจิกายนสองพันหกสิบสี่ อาจารย์ธนเดช ให้วิ่ง สามกับสี่ครับผมให้วิ่งสามกับสี่งวด งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี่คืองวดนี้ครับเพิ่นให้วิ่งสามกับสี่ ท่านผู้ชมจะเอา สาม สามไม่ยังก็แล้วแต่แล้วก็สี่ยังก็ไล่ลงไปนะครับท่านผู้ชมที่ที่ชอบนะจับจับคู่เอานะครับผมแต่เลขให้วิ่งนี่คือวิ่งมีสามกับสี่นะงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ อ่าเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวจะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่ง
ทบทวนดูแต่
ทบทวน ครั้งหนึ่งก็นะฮะ นี่ก็คือ เลข เลขสูตรคำนวณและเลขนั่งเอานะครับผม นี่ของปู นครพนมเฮานะครับท่านผู้ชม นี่ ส่วนเลขบน วันที่หนึ่งเลขเลขนั่งเอาคือเพิ่นไปนั่งสมาธิเอานะครับผมนั่งสมาธิเอาเพิ่นก็ได้มาสองเจ็ดเก้า สี่เจ็ดเก้าครับกะส่งส่งเข้าตาแอดเลือกกับท่านผู้ชมกะพิจารณานะครับผมส่วนเลขล่างเพิ่นได้มาสี่หกตัวเดียวนะครับผมนี่คือเลขเพิ่นนั่งเอา ดาวบัดนี้เพิ่นกะนั่งเอาแล้วเพิ่นกะมาคำนวณ นะคำนวณว่า เลขในในชุดของที่นั่งเอาเนี่ยมันสิเข้ากันบ่ บาดนี้เพิ่นก็ได้มาสองเจ็ดแปด สี่เจ็ดแปดคือแต้มลดแต้มนะครับผม แล้วก็มีสี่สองเก้า สองสี่เจ็ดนี่คือมีสี่หางนะครับผม ส่วนเลขล่างนะเลขล่างซึ่ง ปู่นครพนมไทยมาก็มีหนึ่งหก สองหก หกแปดนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับมาหันมา ของอาจารย์ธนเดชนะครับผมอาจารย์ธนเดช ก็ส่งมาเลขคำนวณนี่เป็นเลขคำนวณ สูตรคำนวณนะครับผม คือบนบวกล่างนะบนล่าง ก็มีขึ้นให้มากก็มีหกสี่เจ็ดสี่แปดสาม เก้าสี่ศูนย์สี่ อ่าหกสามเจ็ดสามเก้าสาม นะครับผม คือคือสามกับสี่สิบอยู่หลักหน่วยนะครับผู้ชม อ่าศูนย์ศูนย์สามเจ็ดสี่แปดสี่นะครับผม ส่วนเน้นตัวเน้นเพิ่นไทยเน้นที่แยกวงกลมไปนะครับคุณผู้ชมวงกลมไว้ก็คือมีเน้น ศูนย์สี่เจ็ดสี่และ แปดสี่คือคือตัวเน้นนะครับ นี่ตัวเน้น ส่วนเลขกันกลับมากันไว้นะครับคุณผู้ชมกันไว้ก่อนคือว่าหนึ่งแปด คือคือตัวกันนะครับคุณผู้ชม วิ่งอ่าเลขคำนวณที่เพิ่นให้วิ่งงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเพิ่นให้วิ่งสามกับสี่ นะครับวิ่งสามกับสี่ ซึ่งเพิ่นก็จับออกมา อ่าสี่ทำมาสี่กะ กะทำนองนี้นะครับหกสี่เจ็ดสี่ไปทำนองนี้นะฮะทำมาสาม กับแปดสามเจ็ดสามศูนย์สามทำนองนี้นะฮะให้ท่านผู้ชมจับออกคือ คือ มาสามกับสี่นี่สิอยู่หลักหน่วยนะครับท่านผู้ชมหลักหน่วย หลักหน่วย ว่าประจำวันที่ อ่า หนึ่งพฤศจิกายน กับกับขอขอบคุณขอบคุณมากท่านที่เขามา
เอาเข้า
อ่ากดไลค์กดแชร์ให้เก้าแปดด้วยครับผมขอขอบคุณอีกครั้งที่ท่านมารับชม อ่าให้ท่านวิเคราะห์พิจารณาในการไปเสี่ยงโชคกันนะครับก่อนท่านจะลงทุนก็ขอให้ท่านผู้ชมวิเคราะห์กันดีๆสักก่อนนะครับผมถึงสร้างช่องก็เสนอเพื่อเป็นแนวทาง
เอา เออให้เขาเบิ่ง
เท่านั้นนะครับท่านผู้ชม
แคปไว้
เป็นแนวทาง
แคปนะ
ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอเอาไว้แคปเอาไว้ครับผมท่านผู้ชมแคปไว้ เพื่อเอาไปพิจารณาวิเคราะห์กันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชม จงโชคดีที่เรียกแม่นกันนะครับผม ขอให้โชคดีกันสุขสุขคนงวดประจำวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ สวัสดีครับผม